อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้จะพาไปหาน้องสายัณห์สักหน่อยนะครับ ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ น้องสายัณห์ บิวรถใหม่นะครับ สวยเลยครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่า น้องทำถึงไหนนะครับ ว่าพ่นสีอะไรใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ ไป ไปเลย เขาไปไหนกันอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนเลยครับ
โอ้ยวันนี้ไม่อยู่ ไปหมดเลย
เหลือแต่ยาย
เหลือแต่ยาย
ครับ
อ่ะพาพี่ชมหน่อย เขาทำอะไรบ้าง น้องชาย สายันนะครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ยรถ หัดฟางเนี่ย
กันนี้ก็ ลูกค้าก็มาดูแล้ว
โอ้ลูกค้ามาดูแล้ว
ครับ
เขาปล่อยไปเท่าไหร่ เขาตั้งไว้เท่าไหร่
แปดแสนมั้ง
แปดแสน
ครับ
อืม ตั้งไว้แปดแสน อัดได้ยังเนี่ย
อัดได้แล้วครับ
อืม
ลูกค้ามาตอนไหนไม่รู้เลย
อืม เดี๋ยวต้องทำสีให้เขาอีกใช่ไหม
ครับ
อืม โอ้สายัน ขายดี อ้าว คันนี้โอ้โห ใบแท็กใหม่ทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
ก็ลงนิดหนึ่ง ต้องยกกอนิดหนึ่ง
เอาคอ โอ้ยกคอ
คอมันลงข้างหนึ่ง
อืม ทำสีใหม่ทั้งคัน
ต้องต่อเกียว
คอเก้ไรเนาะนี่คอเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้รอยเชื่อมนี่แก้อะไรเนี่ย
แก้ ไอ้นั่นครับ เนี่ยคอมันลงมากครับ
ลงมากยกขึ้นใช่ไหม
ครับ
โอ
แล้วทำให้มันต้รง
โอ้โอ้โอ้
เราเชื่อมข้างล่างด้วย
อืม ยกคอขึ้นอ๋อ แก้ปาก ทำสีใหม่ หนวดใหม่ มีเพิ่มเติมอะไรไหม ได้ข่าวว่าปั๊มใหม่ด้วยใช่ไหม
ครับปั๊มใหม่
โอ้ ปั๊มเดี๋ยวไปดูปั๊มนะ
วันนี้วานลองเครื่องดู
ลองแล้ว
ครับลองแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ดีอยู่
โอ้ลองแต่เครื่องใช่ไหม
ครับลองเดินถอยหลังดู
โอ้ลองโอ้ แล้วแล้วปั๊มตัวเก่าอ่ะ
ปั๊มตัวเก่าเอาไว้
โอ้ ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ครับ
ปั๊มลูกใหม่ ทำสีใหม่ทั้งคัน ใบใหม่ ปั๊มสั่งมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
โอ้
ตัง
ปั๊มยี่สิบสามครับ
ตังรถเชอรี่
อืม น็อตยาวไปหรือเปล่า ใส่แหวนเยอะขนาดนี้ เอ้ยโยยน่าจะคลอนแล้วนะ ลูกปืนเนี่ย ถ้าคลอนแบบนี้ก็จะเสียงดัง สวยสวย สีใหม่ ยิงทราย ยิงทรายทั้งคันเนาะ เขาเอาเท่าไหร่ตอนนะแปดพันหรือว่าอะไรเหมาใช่ไหม
เป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่น
ครับ
โอ้ เขายิงนานไหม
ยิง
วันเดียว
สามวันเสร็จ
สามวัน
ครับ
โอ้ ยิงสายเอาสนิมเอาสีเก่าออกครับ สายเดินใหม่หมด นี่
เดี๋ยวลูกค้าเอารถมาตามอีก
เออเห็นคันนั้นไปแล้วใช่ไหม
ครับไปแล้ว
คันนั้นทำอะไรมั่งอ่ะ
ตามคอ ตามไอ อุ้มตามอะไร
โอ้ เสร็จแล้ว ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คันนั้น
คันนั้น ไม่รู้เลย <laughs> ลืมแล้ว
<laughs> สายันไม่อยู่นะครับ
ทำนิดน้อยคันนั้น
อืม
ไม่เยอะ
จะมีลูกค้ามาจากไหนอีก พอจะทราบไหม
เขา เอามาตรงกัน
เอามาสองคันเลย
ครับ
โอ้ พ่นสีใหม่ ใบใหม่ ปีนี้จะเอากี่ไร่เนี่ย
แปดร้อยไร่มั้ง
รถเยอะด้วยเนาะช่วงนี้
ครับ
ข้าวก็โอ้น้ำ ข้าวมีแต่น้ำเลยช่วงนี้ สีรอบทำเสร็จยัง ตู้ทำเสร็จยังสีรอบอะไร
เจอแล้วครับ
เหลือแต่ประกอบอ่ะ
ครับแล้วก็
โอ้เปลี่ยนใหม่หมดทุกตัวเลย น็อตยาวไม่เป็นไรใส่ท่อเอา ใบมีดก็เปลี่ยนใหม่ หัวจรวดใหม่ใบมีดใหม่หมด ใบเกลียวพันใหม่ไหมเนี่ย เกลียวดันเนี่ย หรือว่านเก่า
ครับ
ทาสีเอาเนาะ
ครับ
อืม นี่ครับ รูปแบบของสเจริญพัฒนาใช่ไหมสเจริญพัฒนา เดี๋ยวจะมี รถเข้ามาบิ้วอีก สองคัน อันนี้ของมันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เขาจะกลับมาช่วงไหนเนี่ย
กลับมาตอนเย็นๆ
โอ้ ตอนเย็นๆ
เราไปดูรถมั้ง
อืม เดินสายใช่ไหม เดินสายดูรถ ปั๊มลมก็วางใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ปั๊มลมอ่ะ
ปั๊มลม
วางใหม่
อันเดิมทาสีใหม่
ไม่ไม่ มันวาง
วางใหม่วะ
วางที่ใหม่ใช่ไหม
ครับ
จริงๆไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหม
ครับ
นี่ว่าแล้ว วางใหม่ แล้วระบบน้ำมันน่ะ ยังไงอ่ะ ที่มันชอบสะดุดอ่ะ หายยัง
หายแล้ว
อืม
เดี๋ยวโรงงานจริงเป็น <laughs> ยังไงไม่รู้
เอาเดี๋ยวรอโรงงานจริงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาชมตอนโรงงานจริง
ขัดข้องตรงไหน
อืม รถมันคล่องนะ
ครับ
ให้ได้มันดูดข้าวไวๆหน่อยมันก็คล่องอยู่ ปีที่แล้วมันไปออกันอยู่ที่ที่ปาก ทีนี้มันก็ทำให้เราวิ่งช้า แต่เครื่องอะไรมันก็ยังไม่นั่นเลย ยังไม่ตึงเลย
ครับ
มันโล่งๆอยู่ แต่ปากมันไปไม่ทันอะ วิ่งไวก็ไปอออยู่เต็มปาก ปีที่แล้วก็ตู้อะไรได้หมดแล้ว เหลือแต่ปาก ปีนี้ทำสีใหม่ทั้งหมดสวยครับท่านผู้ชม ก็สีใหม่เนาะ สวย <laughs> น้องบิว บิวทุกปีครับ ปีที่แล้วก็บิว ปีนี้บิวหนักเลยครับ บิวทั้งช่วงล่าง ทั้งใบ ใบแท็ก
เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมด
อย่าง
อ่า แล้วก็ยิงทราย เอาสนิม เอาสีเก่าออกหมดครับ แล้วก็พ่นใหม่ แจ๋วเลย เนี่ยพี่ว่าตรงนี้มันตรงเกินนี่ตรงเนี้ย
น้ำหนักคอมั้งให้มันลงนิดหนึ่ง
มันต้องเชิดขึ้นอ่ะ เชิดขึ้นหน่อยอ่ะ มันต้องงอขึ้นหน่อย อันนี้มันตรงมาแบบนี้เลยมันจะมาออกันอยู่ตรงนี้ เท่าที่พี่ดูนะ พอออกันเสร็จปุ๊บเวลาสายันวิ่งไวๆอ่ะติดปาก เกี่ยวดันไม่ไปติด ต้องขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆดันไม่ได้ จริงมันต้องเข้ากันกับตัวใบเกี่ยวนะ ปึ๊บฟึบ อันนี้มันตรงมาเลย ไม่รู้ว่าแล้วแต่สูตรเขาแล้ว อันนี้ก็สูตรทางสอเจริญ <laughs> ไม่ได้เจอน้อง เดี๋ยวเอาน้ำดื่มให้ น้องชายก็ได้ เอาน้ำดื่มมา นึกว่าทำงานกัน เอาน้ำดื่มมาให้ คุณพ่อน้องก็ไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาน้ำไปให้น้องก่อน วันนี้ก็ไม่เจอเจ้าตัวนะครับ น่าจะวิ่งดูรถครับ เอ่อนึกว่าทำงานกันนะครับ เอาน้ำมาให้ ให้ดื่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับ